ครับ
อันนี้ของอาจารย์พงษ์ อันนี้หาว่าของพ่อ
ช่างใหญ่เพิ่นกำลังให้ความรู้ครับ เกี่ยวกับนี่ โอเคครับ ได้ เพื่อสิตีรอบนี้แล้วกัน สามารถสิลงมือสานได้ครับ
มีคนหนึ่งที่มาจับ
สิมาเรียนดูนำเพิ่น
มีคนจับซอยแล้วเราตื่นลงเลย
ระยะมันส่ำไงก็ได้ แต่ว่าไอ้ว่า
บาละ บาซ่องครับ
บาซ่อง
ถ้ามันห่างแล้วก็ยับมานี่
นั่นแหละ มันคือบ่ เอาอันนี้เข้ามาอีกดีกว่า มันสูดกันอีกหรือว่า
เออ สูดกันก็ได้ เฮ็ดอะไรก็ได้
มันกิ้งแล้ว มันหนักข้างนี้แล้วมันกิ้ง
มันหนักได้บาด มันสิอยู่
โอ้ ผมบ่ได้เบิ่ง มันต้อง
เอาแบบนี้ก็ได้
เอาเริ่มแล้ว
สลับใส่อะนะ แบบ โอ้ แบบ โอ้ นี่แบบนี้มันอ่อนนี่
เราจะต้องใส่เจ้าก็เลือกไว้ให้นะ นี่ เลือกแยกไว้ให้แน่
บ่ นี่ มันเจ้าบ่ายเบิ่งโเจ้าตัวไหนมันหนานี่ อันนี้อ่อนแม่นบ่ครับ เอาตัวนี้ใส่ เอาตัวนี้ใส่สลับไปนะ
ว้า ช่างเพิ่นติวเข้มขนาดครับ พลาดบ่ได้เพิ่นเว้า พลาดเสียหายยังไง พลาด ตีซะก่อนจั่งเอามาใส่ก็ได้ดอก โอ้ย เอิ้นว่าตอกซั่งครับตอนนี้ เป็นแกนในการสานเพิ่นน่ะ เห็นบ่ วันนี้แหละ เอาตอกสาน สานอันนี้ครับวันนี้ แต่ว่าเพื่อสิได้สานกัน ตีอ้อมอันนี้ก็บ่แห้งนะครับ น้อยใหญ่กันนี่นะครับ อันนี้เขาเอิ้นกงมัน กงนี่หั่น เส้นผ่าศูนย์กลางนะ 65 เซนครับ น้อยใหญ่ก็ส่ำนั้นนะครับ ครับ วางตอกซั่งใกล้เสร็จแล้วครับ เหลืออยู่ 5 เซน ตอนนี้ช่างใหญ่เพิ่นจัดการครับ เพราะว่าทั้งตรวจสอบไปด้วย แล้วก็แก้ไขไปด้วย ถ้าหากไม่เกิดการผิดพลาดครับ เพราะว่าเพิ่นสิเป็นคนสาน ใกล้จะเสร็จแล้วแหละครับ ของใหญ่เนี่ยเสร็จเรียบร้อยครับ ที่เหลือก็ยังเหลือแค่ลงแลกเกอร์ครับ ส่วนไชใหญ่นี่ครับ ไชตอกห้าใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลาง 65 เซนติเมตรเนี่ย ตอนนี้วางตอกซั่งกำลังจะเสร็จแล้วครับ ยังเป็นช่วงสุดท้าย เจ้าของความคิด เจ้าของช่างที่จะเป็นผู้ดำเนินการสานนะครับ ก็กำลังตรวจสอบแล้วก็ตกแต่งปรับปรุงในส่วนที่มันไม่เป็นที่พอใจเพิ่นนะครับ ก็จะลงมือสาน แต่มาหาเบิ่งกันแล้วกันครับว่าสุดท้ายมาเนี่ยมันสิงามส่ำใด มันจะน่าทึ่งส่ำใด พอจะเป็นต้นแบบให้กับลูกกับหลานได้ดูเป็นตัวอย่างระลึกถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายในอดีตที่เคยใช้สิ่งเหล่านี้ในการทำมาหากินนะครับ ของคนที่อยู่ในชนบท นะครับ สองมื้อแล้วได้นี่ มื้อที่สามนี่ครับ ยังบ่สามารถสิสานได้ ตอนนี้กำลังเฮ็ดกงครับ ที่จริงก็มันเป็นโครงสร้างของไชนั่นแหละครับ ยึดให้มันแข็งแรงมั่นคง ซอยกัน อันนี้เป็นคนที่อยู่ในสมัยร่วมในอดีต เพิ่นเคยใช้แบบนี้ ตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเพิ่นก็พาเฮ็ด เพิ่นก็เคยสานมาแต่พุ้นแหละครับ เรียนรู้มาแต่ยังน้อยพุ้นแหละ นี่แหละครับ ที่ว่ากงนะ เอาละครับ เดี๋ยวก็เบิ่งกันยาวๆ ทุกขั้นตอน
สี่ หนึ่ง สอง
ตอกซั่งเหลืออยู่สี่เส้นครับ ก็สิครบ หลังจากนั้นก็สามารถที่สิสานได้ เริ่มสานแล้วนะครับ บาดนี้ เริ่มเดินตอกสานแล้วบาดนี้ รวมความคิด รวม ระดมสมองแล้วครับ ระดมสมองสานแล้วบัดนี้ เพราะว่าเลิกลามาเหิงแล้ว ยังเป็นงงๆ อยู่ก็มี
เดี๋ยว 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 สัตว์ผู้เจ้าสามคนเราตรงนี้
โย่ ยกตากันนะบาดนี้
เส้นที่สามที่ไหน ที่ได้เส้นที่สามนั่นนะ นั่นนะ
เอา สานจักรอบหนึ่งก็ฮู้จักแล้วบาดนี้ พื้นฐานมันมีอยู่แล้วเนาะ สานไปได้ห้ารอบแล้วครับ สานไชสิกลายเป็นรอบแล้วแหละ
เส้นบางใหญ่ก็ยังกว้างสองเลยเด้อ
เอาละ อย่าจ่ม อย่าจ่ม
มา
โอ้ย สิแล้วทันอยู่บ่น้อ งานกฐินนี่เนาะ สานผิด หลงอยู่เรื่อย ผู้เฒ่าสายตาเอียง จับเส้นมันผิด จับเส้นซั่งผิด เปลี่ยนกันสาน ซ่างก็หลายซ่างครับ สานไชน้อยนะบ่มีพลาด สานไชใหญ่หลุดหลงครับ หรือจั่งใด แทนที่ไชใหญ่สิสานง่ายกว่าไชน้อย บ่แม่นเด้อครับเด้อ ไชใหญ่หลุด มีแต่งานศิลปะทั้งหมด
นี่คนมา
อันนี้แม่บ้านเฮ็ดอันนี้
บ่ใบ 20 ใบ 100 พุ้นแหล้วผม อันเงินเหรียญละให้ใช้ของพุ้น
อันนี้เฮ็ดอีกกงหนึ่ง ลดขนาดลงมาให้มันน้อยลง เพื่อสิรวบคอมันลงครับ
เจ้าว่าโครงสร้าง ให้ว่าโครงสร้าง
โครงสร้างก็โครงสร้างแล้ว เขาฮู้จัก บ่บอกเขาฮู้จักอยู่ดอกอันนั้นนะ
วัตถุสมเด็จ
มันก็เป็นโครงสร้างอันหนึ่งครับ ที่ว่า แต่ว่าภาษาในชนบทเขาเอิ้นว่ากงครับ ภาษาท้องถิ่น
โอ้ย แอ่นไปทางใดน้อ ไป มาสั่นเข้าก่อน
ลงสีนะครับ ลงสี อันนี้เป็นสแลกครับ ตัวนี้เป็นสีสแลก เคลือบ ก้นสุดมันเนี่ย มัดเลยบ่หรือเฮ็ดใด
สานจุ่มลงไปแล้วก็มันก็โฮมทองแล้วนี่ มันก็สาน
หรือว่ามัดเอาบ่หรือไผจอดกันเลย
สานนี่จะหา นี่ผม
ฮะ
นี่เป็นตัวอย่างมาให้ผม
เออ
เด็กจุ๊บเขาเลยวันนี้
เด็กจุ๊บเขา
เออ เด็กจุ๊บเขาคนคนนี้ สาน อันนี้สาน แล้วเอาสานลายคัดเอา สานลายคัดเอาอันนี้ ปุ๊บปุ๊บอะไรเลย
แล้ว งามันก็ใส่ปากนี่เลยบ่ ใส่ปากหรือบ่งาเนี่ย ใส่ส่วนนี้เลยบ่ หรือว่าสิปาดใส่
ฝาปิดปาก
ฮะ
ฝาปิด
ฝาปิด งามันใส่พี้เลยบ่ ตรงกลางนี่ ตรงเอิกนี่
เจาะนี่แหละ
เออ เจาะหั่นแล้วมันจังเป็นโครงสร้างของไซสมัย
เจาะนี่
โบราณเนาะ เฮ็ดไปใส่ทั้งพี้มันก็กลายเป็นรอบแล้ว ใกล้สิสำเร็จแล้ว ขั้นตอน เกือบสิขั้นตอนสุดท้ายแล้วแหละ เหลือแต่ใส่งา กับใส่ปาก ทางเข้า ไทรใหญ่ของเฮาตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เป็นปาก ให้ดูใกล้ๆ หน่อย ตรงนี้เป็นงามันนะครับนี่ ทางด้านนี้นี่ ชาวบ้านเขาเอิ้นทางหัวครับ ไอ้ตรงกลางที่เห็นเป็น โพรงน่ะ เป็นงาครับ ทางด้าน ต่อไปก็ เป็นหาง ดูจากด้านข้างครับ อันนี้ ขนาด ความยาวของมันครับ เสร็จเรียบร้อย ยังเหลือแต่วันที่ 22 จะเริ่ม บรรจุเงินเข้าไปนะครับ เพื่อเป็นที่เก็บเอาไว้ ทอดกฐินในวันที่ 23 ไทรใหญ่นี่ มื้อนี้เป็นมื้อประดับตกแต่ง ไอ้ที่เห็นแขวนอยู่น่ะ คือเงิน เตรียมรับ เงินทำเป็นต้นกัลปพฤกษ์ มีทั้งของ ของนี่ก็ เวลาคนมาโมมาทานอยากใส่ของแล้วก็เอาไปเหน็บไว้ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆ ครับ อันนี้เงินนี่ เพิ่งเริ่มต้นเลยครับนี่ เตรียมอุปกรณ์สำหรับสิ แขวนเงินไว้เรียบร้อยแล้วครับนี่ ที่เห็นนี่ มันก็เปรียบเหมือนว่าเป็นต้นกัลปพฤกษ์อันหนึ่งนะครับ แต่ว่าชนิดใหญ่ ทำพิเศษ ทำบ่อยากให้มันคล้ายคลึงไป ให้ทุกคนได้มีความ ศรัทธาและก็ เต็มใจที่สิโมสิทานนำครับ ส่วนตัวนี้ครับเป็นต้นกัลปพฤกษ์ วันนี้เพิ่งสิเริ่มต้นนะครับเนี่ย กำลังเฮ็ดขาเฮ็ดหยังมันอยู่ ดอกไม้พวกนี้ก็ เตรียมไว้ที่สิ เหน็บเงินใส่แล้วก็ ใส่ในต้นกัลปพฤกษ์ครับ อันนี้เป็น ไทรก็เตรียมไว้คือกันครับ ตอนนี้ ไทรใหญ่ก็ได้รับการตกแต่งนะครับ ดูด้านข้างจะเต็มไปด้วย เงินนะครับ เดี๋ยวดูเข้าไปดูใกล้ๆครับ เกิดพร้อมกันมันคือตาย ก่อนเนาะ ครับ เข้าไปดูใกล้ๆนะครับ นี่คือปัจจัยที่สิ นำไปทอดถวายกฐินมื้ออื่นครับ อันนี้ เอา ไทรนี่ เป็นต้นกัลปพฤกษ์เลยครับ เมื่อกี้เบิ่งทางหน้าครับ อันนี้มาเบิ่งทางหลังครับ อาจจะยังไม่เห็นมุมด้านหลัง มุมจากด้านหลังนะครับ อันนี้ ทั้งสองข้างเต็มไปด้วยปัจจัยคือเงินทั้งนั้นนะครับ ซึ่งจะนำไปทอดถวายในวัน มื้ออื่นครับ วันพรุ่งนี้ อันนี้มาดู กองกฐินบ้างครับ อันนี้องค์กฐินที่ ตั้งนะครับ ประกอบด้วยเครื่องบริวารและก็ ผ้าไตรจีวรนะครับ ซึ่งเป็นหัวใจขององค์กฐินนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นที่ตั้งขององค์กฐินนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาดูมาชมแล้วก็ ติดตามดูผลงานนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ